หนึ่งหนึ่งหนึ่งฮิตาชิ สี่ห้าสองศูนย์
โปรดทราบ
โอ้ยเข้ามาแรงอยู่
ที่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสงผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลงสถานีชุมแสงก่อนลงจากขบวนรถ
วันนี้เข้ามาแรง
โปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำลงให้ครบถ้วนถูกต้องด้วยค่ะ ขบวนรถที่เข้าเทียบชานชาลาสถานีขณะนี้เป็นขบวนรถ
วันนี้เข้ามาแรงจัด
เที่ยวที่ขบวนที่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ปลายทางสถานีเด่นชัย มีตัวโดยสารนำสิ่งของสัมภาระของท่านผู้จัดหาที่นั่งตามแผนที่ที่ระบุเป็นตัวโดยสาร ให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ ผ่านผู้โดยสารที่มีตัวโดยสารของท่านผู้จัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ
บาง บางคนก็มากับครอบครัวนะครับ บางคนก็มาคนเดียวมากับแฟน นะครับ โหวันนี้เราเข้าแรงมาก
ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบางมูลนาก ตะพานหิน
อัสสลามอะลัยกุม
หนองกบและพิจิตรเป็นสถานีต่อไปตามลำดับ
ชาวไทยมุสลิมนะครับนะ
สถานีชุมแสงในนามของการรถไฟ
ที่นับถือศาสนาอิสลาม
ไทย
นะครับ
ขอขอบคุณผู้โดยสาร
เขาจะใส่ผ้าคลุมหัวไว้ทั้งชายและหญิงนะครับ
และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศ
รถจอดเกือบเลยสถานีอะวันเนี้ย เจ๋งจัด บตพสามปิดท้ายนะครับ ตัวแรงจริงๆ สี่ห้าสองศูนย์ ฮิตาชิ